Maṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
padakkhiṇe. Dukkhappattā
ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā.
Sabbe buddhā
balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā Buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับ การเจริญพุทธมนต์ในช่วงเช้าก็เสร็จลงเรียบร้อย ดังนั้นจึงขอให้พิธีกรได้นำรายชื่อเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมสืบไป เรียนเชิญครับ
ครับ ในลำดับต่อไปนะครับ อาจจะเป็นพิธีอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช เลื่อนพระสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ และพระครูสัญญาบัตรจำนวนห้ารูปนะครับ ในการนี้ใคร่ขอเรียนเชิญท่านสมชาย เด่นสุวรรณนะครับ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ประธานฝ่ายฆราวาส ได้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชครับ
ลำดับที่ 1 โดยพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตรผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคม สมควรได้รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อนพระครูโกศลบวรกิจ อ่อนศรี วัดหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระครูเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ขอจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ลงพระนามสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ลำดับที่ 2 โดยพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริ สมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตรผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคม สมควรได้รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อนพระครูสิริพัฒรานุยุต เรืองยศ ปท 6 สนม วัดบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระครูเทียบผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ขอจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ลงพระนามสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ลำดับที่ 3 โดยพระบรมราชานุญาต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ตามบัญชีรายพระนามพระครูสัญญาบัตรผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคม บริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้ว ตามมติมหาเถรสมาคมสมควรได้รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อนพระครูวิชัยรัตนาภรณ์วิรัต วัดบ้านโนนทัน อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระครูเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอก ขอจงไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ลงพระนามสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ลำดับที่ 4 ให้พระอธิการประทวน วัดหนองแสง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระครูวาปีจันทโสภณ ยกขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์ อนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นปีที่ 7 ในรัชกาลปัจจุบัน พระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำดับที่ 5 ให้พระฎีกานรินทร์